สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากุมภ์ในช่วงเดือนตุลาคม 2563 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ ในช่วงเดือนตุลาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ Main Energy อยู่ที่ 3 ไม้นั่นเองนะคะ สามไม้เนี่ยนะคะเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะรอคอยใครอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นการรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะที่ห่างจากคุณไปนั่นเองนะคะ เป็นช่วงของการห่างไกลกันนะคะ เป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คิดถึงแล้วก็รอคอยใครคนนั้นที่อยู่ไกลจากคุณหรือเปล่า หรือว่า ใครคนนั้นที่ดูแล้วเหมือนกับคุณมีความรู้สึกว่าห่างไกลกันออกไปทุกทีทุกทีนั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นการรอคอยเนาะ ทีนี้ปัญหาคืออะไรนะคะ ปัญหาอาจจะมาเรื่องของการที่นะคะ อาจจะ เป็นการมีอีโก้เข้าหากันก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีปัญหากันเพราะเรื่อง มี คนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งมาควบคุม มาบังคับ มา control นะคะ อีกคนหนึ่งมากเกินไปนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราพยายามนะคะทำดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พยายามที่สุดแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่า จะยังไม่เป็นผลอะไรนะคะ ดูเหมือนเขาก็ เรากับเขาก็ยังมีอะไรที่ยัง เข้ากันไม่ได้ในบางอย่างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ในเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูด ปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะคะ การพูดคุยที่มันมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันนั่นเอง ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า มีอีกฝ่ายหนึ่งดูเย็นชานะคะ ดูเย็นชาใส่ แข็งกระด้างใส่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดีต่อกันนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่า ต้องห่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย ในช่วงที่คุณรอคอยเนี่ยนะคะ ในช่วงของเดือนนี้คุณก็รอคอย แต่ว่าในขณะที่คุณรอคอยนะคะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะ กับสิ่งรอบข้างเนาะ เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างที่แบบว่า บางทีก็มีคนนู้นคนนี้เข้ามานะคะ อาจจะมีเรื่องของคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็คนนู้นคนนี้เข้ามาหาคุณพยายามที่จะทำดีหรืออะไรแต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจรับนะคะเพราะว่าคุณยังรอคอยใครคนนั้นอยู่นั่นเองนะคะทั้งที่ก็มีคนที่เขาเนี่ย มีความหวังดีนะคะปรารถนาดีเข้ามานะคะที่จะหยิบยื่นไมตรีให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อาจจะยังไม่พร้อมนั่นเองนะคะเรายังอาจจะ ยังจมอยู่ในเรื่องของ ความเครียดความเศร้านะคะความทุกข์ความอะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยเสียใจแล้วก็ยังเหมือนแบบ อดีตเก่าๆมันย้อนกลับมานะคะทำให้เรา คิดถึงนะคะคิดถึงใครคนนั้นมากๆเนาะแล้วก็เรื่องราวในส่วนที่เคยทำร่วมกันมานะคะสิ่งต่างๆที่ทำเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าเราจะลองปล่อยวางความคิดตรงนี้นะคะแล้วก็หันมาดูสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวนะคะมันก็น่าจะดีกับตัวเราเองมากกว่าเพราะไม่งั้นเราจะรู้สึกถึงความเศร้าเสียใจนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรา บางทีเราดูรู้สึกเราน้อยเนื้อต่ำใจนะคะดูเหมือนตัวเองแบบ ไร้ความหมายอะไรในช่วงนี้นะคะเราอาจจะคิดอย่างนั้นซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตัวเราเนาะถ้าจะว่าไปแล้วนะคะในช่วงนี้คุณมีในเรื่องของเซนส์ที่ดีนะคะคุณอาจจะ อาศัยในช่วงของระยะเวลาช่วงนี้นะคะช่วงที่คุณมีความทุกข์ความเครียดความเศร้าเนี่ยนะคะหันมาพัฒนานะคะตัวเองในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะ เพิ่มนะคะการพัฒนาทางด้านอารมณ์และจิตใจอะไรช่วงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะเพราะว่าคุณจะมีในเรื่องของ เซนส์ อะไรบางอย่างที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็อาจจะ แปลงในสิ่งที่มัวนั่งคิดนั่งเศร้านั่งรออยู่นะคะมา หากิจกรรมอื่นๆทำอะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เช่นในเรื่องของการเดินทางถ้าหากว่าในช่วงนี้คุณจะสามารถเดินทางไปพักผ่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะช่วยคุณได้นั่นเองนะคะยังเห็นพลังงานของความเครียดๆเศร้าๆอยู่ความเบื่อหน่ายความเซ็งกับการรอคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ พยายามปรับเปลี่ยน energy ตรงนี้นะคะทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้ว พลังงานตัวตนของ ชาวมีนช่วงนี้นะคะตัวตนความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยไม่ใช่ชาวมีนนะคะขอโทษชาวกุมในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค พลังงาน energy อยู่ที่ try not to act คุณพยายามที่จะไม่ take action พยายามไม่แสดง อารมณ์ความรู้สึกหรือพยายามที่จะไม่ติดต่อไม่พูดคุยอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้คือคุณพยายามนะ คุณพยายาม ที่จะอยู่เฉยๆนิ่งๆในพื้นที่ของคุณนะคะนี่คือพลังงานหลัก ดูเพิ่มเติมนะคะของชาวกุม Strength คุณคิดถึงใครบางคนมากๆนะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็9ถ้วยนะ โอเค คุณคิดถึงใครบางคนมากๆ คุณจริงแล้วคุณอยากที่จะ หันกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ อยากที่จะมีทิศทาง อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถเป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณจะใส่ความสดใสเข้าไปในชีวิตเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ อะไรใหม่ๆเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยให้คุณมีความสุขกับตรงนี้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเศร้าเสียใจหรือไปนึกถึงสิ่งอดีตอะไรมากมายนะคะ ก็อาจจะ เริ่มต้นกับอันนี้ก็ได้นะคะ กิจกรรมใหม่ๆของเรา ส่วนในเรื่องของความคิดถึงก็ อาจจะปล่อยให้ช่วงนี้เป็นเรื่องของความคิดถึง ปล่อยให้ความคิดถึงทำงานไปก่อนนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการที่ถามว่าจะมีการที่จะได้เริ่มต้นกลับมาเริ่มต้นไหมนะคะ มันก็มีไพ่ของการเริ่มต้นแหละนะคะ เพียงแต่อาจจะยังไม่ใช่ในช่วง นี้เท่านั้นเอง พลังงานนะคะของเขาบ้างเป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้นของชาวกุมในช่วงนี้เขาเป็นยังไง พลังงานตัวตนความรู้สึกนึกคิดนะคะ Karmic Partner สองเหรียญ Princess of Wands นะคะ และสี่ เหรียญนั่นเอง พลังงานของเขานะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเครียดเครียดเศร้าๆอยู่นะคะเขา คือเหมือนคุณกับเขาก็เป็นเหมือนแบบลักษณะที่อาจจะเป็น ในช่วงนี้นะคะ เป็นคู่กรรมเนาะเป็นช่วงของการที่อาจจะต้อง ห่างเหินหรือว่าพลัดพรากหรืออะไรพวกนี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงของช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง แต่ถ้าถามว่าโอเค เขาคิดที่อยากจะกลับมา พูดคุยเจรจาคืนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คิดอยู่นะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่เขาอาจจะอยากที่จะเริ่มในการทักทายมาหรืออะไรเหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากจะประนีประนอมในเรื่องของคุณกับเขานะคะบางทีเขาอาจจะแบบว่าอยากที่จะ มาพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะตกลงอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ ยังมีคุณอยู่ในใจนั่นเอง เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาก็ยังลังเลอยู่ในช่วงตัดสินใจที่ยังไม่ค่อยเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าโอเคจะเอาไงดี บางทีก็อยากที่จะ ทักทายกลับมา แต่ก็แบบดึงตัวเองกลับไปนะคะ ว่า ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า ยังไม่สมควรไหมอะไรอย่างเงี้ย ยังจดจดจ้องจ้องนะคะ ยังตัดสินใจอะไรแน่นอนไม่ค่อยได้นั่นเอง นี่เราลองดูว่าความในใจเขาเป็นยังไงบ้างนะ ความในใจที่เขามีต่อชาวกุม ความในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อชาวกุมมีอะไรบ้างเอ่ย เขาบอกว่าเป็น I won't give up on us I don't wait I don't want you to go นะคะ แล้วก็ I just don't want to be a loser in front of you คือเขาอะยังไม่ได้ คิดที่จะ เลิกนะคะ หรือว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นในหัวเขาเนี่ยก็คือ ยังคงมีในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้เลิกล้ม ยังไม่ได้ที่จะให้ สับสูญไปอะไรแบบนี้นะคะ I don't want you to go เขาไม่อยากให้มีการที่จะต้องมีใครเดินจากไปนะ เขาไม่อยากให้คุณเดินจากไปนะคะ เขายังอยากให้คุณยังอยู่ตรงนี้นะ I just don't want to be a loser เพียงแต่บางทีเขาดูเงียบหายหรือว่ามีอีโก้อะไรก็เขาไม่อยากที่จะเป็นคนแพ้นะคะ ต่อหน้าคุณนั่นเอง คือเขาไม่อยากที่จะแบบเสียอีโก้ของเขาไป เขาไม่อยากเป็นผู้สูญเสีย เขาไม่อยากเป็นผู้แพ้อะไรประมาณนี้นะ นี่เราลองไปดูนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวกุมจะเป็นยังไงบ้าง ขอภาพความรักความสัมพันธ์ ในช่วงนี้นะคะ มีไพ่ The Lovers เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็2ดาบ นะคะ 4ถ้วย ในตรงนี้เนี่ยนะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยยังมีความรักความผูกพันต่อกันอยู่นะคะ ความรักตรงนี้ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะค่ะ ตัดสินใจที่จะ มาคุยมาเจรจาไหมนะคะ จะกลับมาที่จะ คืนดีกันหรือเปล่าในช่วงที่มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยนะคะ แต่ทีนี้มันอาจจะติดปัญหาเรื่องของบางทีคุยกันแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีบางคนกังวลว่าพอมาพูดคุยกันแล้วมันอาจจะแบบ ผลกลัวจะผลไม่ดีนะคะ ผลออกมาไม่ดีจากการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลัวคุยกันไม่รู้เรื่อง อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า ก็รู้สึก เบื่อเบื่อหรือว่าเซ็งเซ็งเหมือนกันนะคะ กับสถานการณ์ตรงนี้นะ แต่ก็ อาจจะมีคนที่พยายามนะคะ พยายามที่อยากที่จะติดต่อสื่อสารเพื่อให้พูดคุยกัน หรือว่าหาข้อตกลงในตรงนี้เหมือนกัน นี้เราลองมาดูนะคะว่า Love and Romance จะมา ให้ คำตอบอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ เขาบอกว่า clear your mind นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกสับสนในใจ ความรู้สึกเครียด ความรู้สึกกังวล นะคะ ท้อแท้ เบื่อหน่ายอะไรก็แล้วแต่พยายามเคลียร์นะคะ clear your mind นะคะ เคลียร์ในเรื่องของ จิตใจของตัวเองนะคะ ให้ปลอดโปร่งนะคะ เคลียร์ energy ที่มันลบๆอะไรไม่ดีนะคะ ให้มีพลังงานดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าคิดอะไรที่มันเป็น ในแนวทางที่คิดในสิ่งที่ดีนะคะ ก็จะได้ เพิ่มความสุขของคุณนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเศร้าหรือว่าเครียดเกินไปในช่วงนี้นั่นเอง นี้ลองดูนะคะ Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวกุมภ์ ในด้านความรักในช่วงนี้บ้างนะคะ Romantic feeling free yourself และ Soulmate ก็เป็นไปได้นะคะว่าคนที่ดิวอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ Soulmate ของคุณแหละนะคะ เพราะว่ามีทั้งไพ่ Soulmate ไพ่ The Lovers นะคะ ในตรงนี้เนี่ยนะคะก็เขาก็เป็น Soulmate ของคุณนะ พยายามที่จะ ลองปลดปล่อยตัวเองออกมาจาก energy ที่ไม่ดีนะคะ เช่นในเรื่องของความเศร้าความเครียดนะคะ ลองปลดปล่อยออกมาก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นเพราะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังมีเรื่องราวของความรักยังคงอยู่นะ ความโรแมนติกตรงนี้นะคะ เพียงแต่รอเวลาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลองเคลียร์ your mind ดูนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือทำให้สามารถที่จะ เคลียร์ความรักความเข้าใจกันได้นะคะ หรือว่ามีสิ่งใหม่ๆดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้เหมือนกัน นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวกุมภ์ที่จะเกิดในเดือนนี้นั่นเอง นะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ หรือเราจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ ที่เริ่มต้นเดือนละ 35 บาทเนะเพื่อที่จะรับในเรื่องของอะไรคลิปนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ด้านการงานการเงินและความรักนั่นเองนะคะ Nillaya Charming Secret Attraction นะคะ น้ำหอมณเมตตาเพิ่มเสน่ห์ดึงดูด เพื่อให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามานะคะ อยู่ใกล้ๆคุณนั่นเอง สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ